ลองดูฮะอายุยี่สิบปีนะครับลองดูนะฮะ นะครับหนึ่งครับ หนึ่งครับ โอ้สุดยอดมากถ้าผมบอกว่าหนึ่งไม่มีคำว่าครั้งนะครับหนึ่งเฉยๆเนี่ยนะให้ชูมือขวาขึ้นแล้วร้องเฮ้ ได้ไหมฮะยี่สิบปีฮะโอเคนะฮะ หนึ่งครับ นะ เดี๋ยว หนึ่ง อ่าอะไรเงี้ยหนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่งครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครับ โอ้เพราะฉะนั้นมายืนแข็งๆทื่อๆครับพี่เราจะมีการพอยเท้าอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แล้วก็เอียงมาสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะครับแล้วก็สั่งรัว เออ ผมว่า เท้าครับพี่ ถอยถอยเท้าเลยฮะฮึบ ฮึบ นี่ เอียงสี่สิบห้าองศามองไปนะผู้ชมฮะ อ่านี่จะเสียบตะกร้อแล้วฮะพี่ใจเย็น
รัว
โอ้โห
สามสี่ SAGI ทีม
โอ้โหถ้าผมบอกว่า SAGI ทีมนี้เราชูมือขวาขึ้นแล้วร้องเฮ้ดังๆได้ไหมครับ อ๋อขอบพระคุณมากครับทุกท่านได้ได้แบบว่าเออเราเราอิ่มไปหรือว่ายังไงฮะหรือว่านั่งรถนานอ่าลองดูลองดูนะฮะ SAGI ทีม SAGI ทีม เยี่ยมมากนะครับ SAGI ทีม เออเราเราเอาเป็นหนึ่งเดียวได้ไหมฮะอย่าคนละเฮสองเฮได้ไหมฮะ SAGI ทีม เอ่อถ้ารถบัสพร้อมแล้วเดี๋ยวเราผ้าคนละผืนเราไปศาลากลางเลยดีไหมฮะ ดูมันพลังเริ่มมาเยี่ยมฮะเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตอย่างนี้ฮะเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเราจะได้มาทำความรู้จักกันบ้างแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานรีแลกซ์นะครับตรงนี้ไม่ไม่ไม่มีความเครียดอะไรอยากให้ท่านได้ผ่อนคลายคราวนี้เนี่ยนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมอะไรต่างๆผมจะขอสักสามข้อได้ไหมครับ ขอสักสามข้อนะฮะข้อที่หนึ่งครับเข้าใจครับว่าทุกท่านมีบทบาทภาระหน้าที่ต่างๆเนี่ยนะฮะอยากให้อยากให้วางเอาไว้นอกห้องเนี้ยนะครับวางไว้ที่ทำงานวางไว้ที่บ้านห้องนี้ให้แบบตัวเปล่าๆว่างๆเปิดใจนะครับได้ไหมฮะ ถ้าได้ปรบมือดังๆได้ไหมครับขอบพระคุณครับขอข้อแรกนะฮะข้อที่สองครับถ้าผมขอความร่วมไม้ร่วมมือทำกิจกรรมปรบไม้ปรบมือมีส่วนร่วมกันให้ได้ไหมฮะ ถ้าได้ปรบมือดังๆครับ โอ้ขอบพระคุณมากครับสัญญาณปลอดภัยเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ สุดท้ายครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยไม่เอาอายุจริงมานะครับอยากให้ทุกท่านอายุยี่สิบปีเท่ากันหมดเลยได้ไหมฮะข้อสาม ถ้าได้ปรบมือดังๆฮะ ขอบพระคุณครับ